คินดาอิจิยอดนักสืบ ตอนที่ ห้า คดีฆาตกรรมบนเกาะโกกุมน บทที่ สิบเอ็ด จิ้งหรีดใต้เสื้อเกราะ ครั้งหนึ่ง เซโค เจ้าของร้านตัดผมเคยพูดว่า ฉันคิดอย่างนี้นะ ว่ากันว่าแต่เดิมชาวเกาะนี้เกิดมาจากการที่ลูกหลานของโจรสลัดไปได้กับผู้ร้ายถูกปล่อยเกาะใช่ไหม แต่ฉันว่านอกจากนี้น่าจะมีเลือดของพวกตระกูลเฮเกะที่แพ้สงครามผสมอยู่อีกชั้นหนึ่ง ที่พูดนี่หมายถึงยายชิโอะนะแม่นั้นดูยังไงก็ไม่ใช่คนแถบชูโงกุ ก็อยู่ดีๆเล่นมีนางปีศาจแบบนั้นโผล่ขึ้นมา ฉันว่าเรื่องเชื้อสายบรรพบุรุษนี่ยังไงเสียคงกลบเกลื่อนกันไม่ได้ แม่ชิโอะน่าจะเป็นสายเลือดของขุนนางหรือลูกหลานขุนนาง ซึ่งจู่ๆปรากฏออกมาเมื่อผ่านไปหลายร้อยปี คุณซานาเอะก็เหมือนกัน ถึงเปรียบกับแม่ชิโอะแล้ว เธอจะคล้ายเป็นคนแถวนี้ไปมากโข แต่ความถือตัวผิดวิสัยคนหนุ่มสาว แล้วก็ความใจเด็ดเหลือร้ายของเธอนี่ไม่ธรรมดาเลย พูดแบบนี้อาจไม่ดี แต่ฉันว่าคุณซานาเอะก็เป็นปีศาจตัวหนึ่งเหมือนกัน เซโคเป็นคนรอบรู้สมกับเคยร่อนเร่ไปทั่วสารทิศและเก่งมากที่เข้าใจกฎพันธุศาสตร์เป็นอย่างดี คินดาอิจิเงี่ยหูฟังการถกเถียงนั้นด้วยความสนใจ มาถึงตอนนี้เขายิ่งนับถือเซโคมากขึ้น ท่าทีของซานาเอะตอนร่างไร้วิญญาณของฮานาโกะถูกแบกกลับมาช่างน่าชื่นชมเสียนี้กระไร เธอมีสีหน้าซีดเผือก แววตาตื่นตระหนกก็จริงอยู่ แต่ยังมีท่าทีสำรวม คินดาอิจิอดคิดถึงคำของเซโคขึ้นมาไม่ได้ เมื่อเห็นเธอกลับเป็นฝ่ายว่ากล่าวตักเตือนคุณคาสุ ซึ่งเอาแต่ตีโพยตีพายไม่สมวัย ปลอบโยนสุกิโยะกับยูกิเอะ ซึ่งร้องไห้คร่ำครวญและกลัวจนตัวสั่นโดยไม่แยแสสิ่งใด ขณะเดียวกันก็สั่งงานทาเกโซทีละเรื่องทีละเรื่อง กริยาอาการของซานาเอะในตอนนั้นเข้มแข็งดุจซามูไรรอรับการกลับมาของพวกพ้องผู้ตายในสนามรบ มาถึงตอนนี้มีเพียงสองมือเล็กๆของเธอเท่านั้นที่คอยค้ำยันปราสาทใกล้แตกสลายหลังนี้ แล้วยังไงคะ ในที่สุดเมื่อวางร่างไร้ลมหายใจของฮานาโกะในห้องพระ และทุกคนมานั่งล้อมวงที่ห้องรับแขก ซานาเอะจ้องหลวงพ่อเขม็งด้วยดวงตาใครรู้ซึ่งเปรียบด้วยความเครียดแค้นและโกรธเคืองเกินพรรณนา หลวงพ่อกระแอมไม่เป็นธรรมชาติ เออ ขอโทษด้วยที่เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น ก่อนใช้ฝ่ามือกว้างรูปหน้าแผลบ ผู้ใหญ่อารากิเปิดปากหนักอึ้งเป็นคนต่อมา ในเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เห็นทีต้องเลื่อนงานศพของคุณชิมาตะออกไปอีกแล้วล่ะ ซานาเอะหันควับมาทางเจ้าของเสียง เพ่งมองหน้าผู้ใหญ่บ้านตาไม่กระพริบ ไม่ค่ะ นั่นยังไงก็ช่าง ก่อนอื่นฉันอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้ ใคร ใครทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้กับฮานาโกะกันคะ ไม่มีใครตอบ ความเงียบงันแผ่ปกคลุมภายในห้องรับแขก เป็นความเงียบผิดปกติ ซึ่งแอบแฝงบางอย่างไว้ชอบกล คินดาอิจิอดรู้สึกไม่ได้ว่าทุกคนล้วนคิดการบางอย่างอยู่ในใจ ในไม่ช้าหมอโคอันก็พูดพลางทำเข่าแพะสั่นระริกว่า ถ้ารู้ก็คงไม่ลำบากหรอก ก่อนหอไรผอมแห้งอย่างท้อแท้ ไม่จริงหรอก จะไม่รู้ได้ยังไง ซานาเอะหมุนควับไปทางหมอโคอัน ที่นี่ไม่ใช่เมืองใหญ่เหมือนโตเกียวหรือโอซาก้า คนอาศัยมีแค่ไม่กี่คน ซ้ำยังถูกทะเลล้อมรอบ ไม่มีใครเข้ามาจากที่อื่นหรอก เพราะฉะนั้นไม่ว่าคนฆ่าฮานาโกะจะเป็นใคร มันต้องเป็นคนในเกาะอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่สิคะ จู่ๆซานาเอะนิ่งอึ้งเหลือบมองคินดาอิจิ ต้องเป็นคนในเกาะหรือคนที่อยู่บนเกาะตอนนี้แน่ๆ แล้วทำไมถึงบอกว่าไม่รู้ตัวคนร้าย เรื่องบ้าๆแบบนั้น หลวงพ่อคะ อืม อะไรเหรอ เห็นเขาบอกว่าฮานาโกะสอดจดหมายของผู้ชายคนนั้น คนที่ชื่ออุกะอิไว้ในอกเสื้อไม่ใช่หรือคะ เรื่องนั้นก็จริงอยู่หรอกว่าดูเหมือนฮานาโกะจะแอบหนีจากบ้านออกไปวัดเพราะจดหมายนั่น แต่ฉันไม่คิดว่าอุกะอิจะคิดทำเรื่องโหดเหี้ยมอย่างว่า อย่างแรกเขาไม่มีเหตุผลต้องฆ่าฮานาโกะเลย ทำไม ทำไม ทำไมล่ะคะ จริงอยู่ คุณอุกะอิอาจไม่มีเหตุจูงใจ แล้วบรรดาคนที่อยู่ข้างหลังเขาล่ะคะ คุณกิเฮและคุณชิโอะล่ะ พวกเขามี ถ้าพวกเขาละก็ ซานาเอะ จู่ๆหลวงพ่อตวาดด้วยเสียงเฉียบขาด ซานาเอะสะดุ้งมองหน้าหลวงพ่ออย่างเกรงขาม ก่อนพลันก้มหน้าขาวซีดลงทันที หลวงพ่อทำเสียงอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย อย่าพูดจาเหลวไหล ฉันเข้าใจที่เธอมีอารมณ์ ไม่แปลกหรอกที่ตอนนี้เธอนึกสงสัยคนอื่น โดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบ แต่ก็ไม่ควรพูดจาโดยขาดสตินะ เพราะอย่างไรเสียฝ่ายตรงข้ามก็เป็นคนแบบนั้น ถ้าเกิดได้ยินเข้า ก็ไม่รู้จะลุกขึ้นมาเรียกร้องให้ชดใช้อะไร เธอไม่ต้องกังวลหรอก ถ้าพวกมันทำเรื่องเสื่อมเสียไว้จริง ทางตำรวจต้องจัดการให้เราอยู่แล้ว จริงไหม จาชิมิสุ ครับ แน่นอนอยู่แล้ว อย่างที่หลวงพ่อว่านั่นแหละ ขอเพียงมีหลักฐานชัดเจน ต่อให้อีกฝ่ายเป็นเจ้าของกิจการประมง หรือนายหญิง ผมก็ไม่อ่อนข้อหรอก รับรองจะรวบตัวให้ดู ไม่ต้องร้อนใจไปนะครับ จ่าชิมิสุใช้ปลายนิ้วลูบหนวดรุงรัง พางวางท่าให้น่าเกรงขาม แต่บางทีซานาเอะอาจไม่เชื่อถือจ่าชิมิสุ จึงก้มหน้าก้มตากัดริมฝีปาก น้ำตาหยดหนึ่งร่วงเพาะลงบนเข่าในเวลาเดียวกับที่คินดาอิจิโน้มตัวเข้ามา ใช่ ต้องมีหลักฐาน ไม่ว่ายังไงก็ตามเราต้องรวบรวมหลักฐานให้ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมมีของอยากให้คุณซานาเอะดูอย่างหนึ่ง สิ่งที่คินดาอิจิล้วงจากอกเสื้อได้แก่ก้นบุหรี่ที่หลวงพ่อเก็บได้ พอได้เห็นจ่าชิมิสุก็ทำเสียงฟืดฟาดอย่างไม่พอใจ ส่วนหลวงพ่อกับหมอโคอันสบตากัน มีผู้ใหญ่อารากิเท่านั้นที่นั่งหันหน้าตรง เหม็นปากแน่นตามแบบฉบับของแก ซานาเอะขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ ก้นบุหรี่นั้นหรือคะ ครับ ก้นบุหรี่นี่แหละ ผมอยากถามคุณเกี่ยวกับมัน คุณมวนบุหรี่เพื่อคุณที่อยู่ข้างใน ผมหมายถึงคนป่วย ใช่ไหม ซานาเอะพยักหน้างึก แต่ปรากฏว่าก้นบุหรี่เหล่านี้หล่นอยู่ในวัดเซงโคนะครับ ใกล้กับศพคุณฮานาโกะเลย ซานาเอะเบิ่งตาโพลงด้วยความตกตะลึง จ้องหน้าคินดาอิจิไม่วางตาครู่หนึ่ง อย่างอิดหนาระอาใจ เธอหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อง เรื่องบ้าๆนะ อ๋อ ใช่แล้ว บ้านเราไม่ใช่แห่งเดียวที่มีพจนานุกรมแบบนั้น บางทีคนอื่นอาจมีก็ได้ เพราะฉะนั้นนั่นต้องเป็นบุหรี่ของคนอื่นแน่ เรื่องนั้นแหละ เรื่องนั้นแหละที่ผมตั้งใจจะตรวจสอบกับคุณ คุณมวนบุหรี่ให้คุณรุงครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ เมื่อวานค่ะ เมื่อวานตอนเย็น กี่มวนครับ ยี่สิบค่ะ อย่างนั้นหรือ ถ้างั้นช่วยเข้าไปข้างใน ไม่สิ คินดาอิจิคิดอะไรก็ไม่รู้ เการังนกกระจอกบนหัวอย่างรุนแรง พางพูดตะกุกตะกักก่อนกลืนน้ำลายดังเอือกว่า อะ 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 เสียมารยาทที่พูดแบบนี้ แต่ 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 แต่จะว่ายังไง ถ้าผมขอให้พาไปที่นั่น ผมไม่ได้สงสัยคุณเลยนะ แต่ นี่นี่เป็นเรื่องสำคัญมาก ดูเหมือนทั้งหลวงพ่อ ผู้ใหญ่บ้านและหมอโคอันต่างตกใจกับข้อเสนอดังกล่าว ทั้งสามเฝ้าสังเกตใบหน้าของคินดาอิจิอย่างเอื่อมระอา จ่าชิมิสุส่งเสียงบอกความไม่สบอารมณ์อีกครั้ง ซานาเอะก็ตกใจ ใช้สายตาอย่างความคิดของคินดาอิจิอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในที่สุดก็ทำปากขมุบขมิบว่า เชิญค่ะ ก่อนรุกนำขึ้นเอง คุณซานาเอะจะดีเหรอทำแบบนั้นไม่กวนใจคนป่วยเหรอ ผู้ใหญ่บ้านพูดอย่างกังวลไม่หรอกค่ะถ้าอยู่เงียบๆคงไม่เป็นไรท่าทางคุณลุงกำลังหลับสนิท เอ้า งั้นฉันขอไปด้วยหลวงพ่อลุกตามอย่างเชื่องช้า จาชิมิสุก็มาด้วยเถอะครับคินดาอิจิชวนในที่สุดนอกจากผู้ใหญ่บ้านกับหมอโคอันทุกคนจึงไปกันหมดคินดาอิจิเองเคยเข้ามาถึงห้องรับแขกของบ้านนี้หลายครั้งแต่นี่เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าไปลึกกว่านั้นอย่างที่ทราบได้โดยการมองจากข้างบนว่าบ้านหลังนี้ไม่ต่างจากเขาวงกตแม้แต่น้อยทางเดินซึ่งต่อเติมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลี้ยวลดขึ้นขึ้นลงลงชวนให้นึกว่าในอดีตคุณคาเอมนเคยรุ่งเรืองเพียงใดในไม่ช้าทางเดินก็สิ้นสุดกลายเป็นทางเชื่อมต่อไปยังเรือนอีกหลังพอมาถึงตรงนี้ซานาเอะหันไปหาทุกคน กรุณารอที่นี่นะคะฉันจะไปดูอาการของคุณลุงก่อน ว่าแล้วก็วิ่งเหยาะๆข้ามทางเชื่อมไปคินดาอิจิยืนพิงแผ่นไม้บุราวทางเชื่อมสูงประมาณเอวมองข้างนอกอย่างรู้สึกแปลกหูแปลกตาหมอกกลายเป็นฝนปรอยๆบางเบาจนจะเรียกว่าตกก็ไม่เชิงถึงกระนั้นก็ทำให้สวนเปียกชุ่มไกลออกไปอีกฟากหนึ่งของสวนตรงส่วนเนินสูงเด่นขึ้นมามีบ้านหลังคามุงแผ่นไม้ตั้งอยู่หนึ่งหลังคงจะเป็นหอสวดภาวนาที่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อเคยชี้ให้ดูจากข้างบน คินดาอิจิไล่สายตาจากหอดังกล่าวผ่านสวนกลับมายังใต้ทางเชื่อมตามลำดับทันใดนั้นเขาชะโงกตัวออกไปดูด้วยความตกใจราวกับได้ค้นพบบางอย่างแต่ตอนนั้นซานาเอะกลับมาพอดี อ่าเชิญค่ะแต่อย่าส่งเสียงนะคะคุณลุงกำลังหลับสนิท อ่าอืมฉันจะระวัง หลวงพ่อข้ามทางเชื่อมต่อจากซานาเอะขณะที่จ่าชิมิสุกำลังจะตามไปคินดาอิจิออกแรงดึงศอกของเขากลับมากระซิบกระซาบบางอย่างข้างหูเมื่อได้ฟังจ่าชิมิสุทำตาโตยังตกใจรีบก้มดูใต้ทางเชื่อม งั้นฝากด้วยนะครับ คินดาอิจิทิ้งจ่าชิมิสุไว้ตรงนั้นก่อนข้ามไปเพียงลำพังเมื่อสุดทางเชื่อมทางเดินหักเป็นมุมฉากและพอเลี้ยวไปก็จะพบห้องขังโยซามาสุ ห้องขังในบ้านถ้าคินดาอิจิฟังคำนี้แล้วคาดว่าจะได้เห็นภาพสยดสยองเขาคงต้องผิดหวังแน่นอนว่าลูกกงซีโตซึ่งตั้งล้อมรอบห้องนั้นดูน่าครั่นครามอยู่ในตัวเองทว่าในห้องกลับสะอาดเป็นระเบียบกว่าที่คิดการระบายอากาศและแสงสว่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติขนาดยังกว้างขวางประมาณสิบเสื่อตาตามิแถมมีมุมยกพื้นประดับภาพแขวนฝาผนัง ชั้นต่างระดับข้างๆนั้นก็ดูมีรสนิยม กล่าวคือหากเพียงไม่มีลูกกรงคั่นทางเดินไว้แล้วละก็คงเป็นแค่ห้องธรรมดา ไม่สิ ควรเรียกว่าหรูหราเสียด้วยซ้ำ ยิ่งกว่านั้นเมื่อเปิดประตูไม้ดูเหมือนจะมีห้องน้ำและอ่างล้างหน้าอยู่ด้วย นี่น่าจะจัดว่าเป็นห้องขังในบ้านชั้นดีที่สุด โยซามาสุนอนอยู่กลางห้อง มีฉากขนาดเล็กตั้งตรงหัวนอน ชายชรามีหนวดยาวเล็กน้อย แต่ผมสั้นตัดเกรียน และไม่มีคลี่ไขจับเนื้อตัว เวลานอนอย่างสงบเช่นนี้ ดูเขาไม่เหมือนคนเสียสติเลย ใบหน้าด้านข้างและจมูกโด่ง เมื่อเห็นยามนอนหงาย ละไม้ชิมาตะผู้เสียชีวิตในเรือทหารปลดประจำการมาก ซานาเอะหยิบไม้ยาวที่แขวนไว้นอกลูกกรงขึ้นมา ส่วนปลายของมันมีโลหะงอเป็นมุมฉากติดไว้ เพื่อเกี่ยวของ ซานาเอะสอดไม้เข้าไประหว่างลูกกรง เกี่ยวหูจับถาดที่ใช้วางที่เคียบุหรี่และกล่องบุหรี่ตรงหัวนอนของโยซามาสุ ก่อนสาวไม้ดึงถาดเข้ามาใกล้อย่างง่ายดาย เธอคงมักใช้วิธีนี้เวลาไม่มีธุระถึงขั้นต้องเปิดลูกกรงเมื่อดึงถาดมาใกล้ลูกกรงแล้ว ซานาเอะคว้ากล่องบุหรี่ยื่นให้คินดาอิจิโดยไม่ปริปาก มีบุหรี่เหลืออยู่หกมวน ขอที่เคียบุหรี่ด้วย คินดาอิจิกระซิบ ซานาเอะหยิบที่เคียบุหรี่ให้ทันที คินดาอิจิเทก้นบุหรี่ลงบนเศษกระดาษถามว่า คุณทำความสะอาดที่เคียบุหรี่เมื่อไหร่ เย็นวานค่ะ ตอนมวนบุหรี่เสร็จแล้วเอาไปให้ ตอนนั้นให้ไปยี่สิบมวนสินะครับ ซานาเอะพยักหน้ารับ คินดาอิจิเกาหัวแกรกกรากอย่างปรีดา แต่ดูนี่สิ มีบุหรี่เหลืออยู่หกมวน ก้นบุหรี่อีกห้า รวมเป็นสิบเอ็ดเท่านั้น อีกอย่าง แต่ตอนนั้นเองที่เสียงกระซิบกระซากของสองคนดันไปเข้าหูโยซามาสุเข้า เขาพรวดพราดลุกขึ้นบนที่นอน อ้าว คุณลุง ตื่นแล้วหรือคะ คุณโยซามาสุรู้สึกยังไงบ้าง หลวงพ่อพยายามใช้ร่างใหญ่โตบังคินดาอิจิ โยซามาสุนั่งบนที่นอน จ้องหน้าหลวงพ่อกับซานาเอะไปมายังเมอลอย ทั้งที่เทียบจากอายุของชิมาตะแล้ว โยซามาสุน่าจะเกินห้าสิบไปมากโข ทว่าเขาดูอยู่ในวัยราวสี่สิบเท่านั้น ร่างกายอ้วนพีเพราะออกกำลังไม่เพียงพอ เนื้อบริเวณไหล่และส่วนอื่นใต้ชุดนอนผ้าสักหลาดอ่อน นูนหนา ขาที่ขัดสมาธิบวมน้ำเหมือนเป็นโรคเหน็บชา สีผิวขาดความมีน้ำมีนวล ดวงตาไร้ประกายจริงด้วย ดูแวบเดียวก็รู้ว่าคือคนวิกลจริต คินดาอิจิผิดหวังเล็กน้อย แต่จังหวะนั้นเองที่เสียงหัวเราะเริงร่าของสุกิโยะกับยูกิเอะดังมาจากอีกฟากหนึ่ง เสียงหยอกเย้ากรีดกราดและหัวเราะร่วนกรากกาก โอ้ย ตายแล้วซานาเอะตะโกนทันควัน หลวงพ่อ หลวงพ่อ รีบพาคุณคนนี้ไปทางโน้นด้วยเถอะค่ะ คินดาอิจิเข้าใจได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะหน้าตาของโยซามาสุเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในชั่ววูบที่ได้ยินเสียงซูกิโยะและยูกิเอะ ความคลั่งอยากฆ่าดุจสัตว์ป่าหลั่งทะลักจากภายในลูกตาไร้ประกาย ผมตั้งชูชัน แก้มห้อยย้อยกระตุกเกร็งรุนแรง คุณคินดาอิจิ ไปทางโน้นกันเถอะ เมื่อถูกหลวงพ่อดึงมือกลับมาถึงทางเชื่อม คินดาอิจิได้ยินเสียงเขย่าซี่ลูกกง เสียงคำราม ดุดันประหนึ่งสัตว์เดรัจฉานลอยมาเข้าหู พร้อมด้วยเสียงซานาเอะจวนเจียนร่ำไห้เต็มแก่ เก-เก- เกิดอะไรขึ้นครับ เสียงอึกทึกนั่น จ่าชิมิสุผู้เดินงุนงาม บนทางเชื่อมถามหลวงพ่อด้วยความตกใจ ก่อนหันมาพยักหน้าให้คินดาอิจิยังมีความหมาย ไม่มีอะไรหรอก คนบ้าอาละวาดน่ะ พอเป็นขึ้นมาก็ไม่มีใครเอาอยู่ นอกจากซานาเอะ น่าแปลกที่เด็กคนนั้นกำราบคนบ้าได้ พอสามคนกลับมาห้องเดิม ผู้ใหญ่อารากิกับหมอโคอันยังนั่งกันเงียบเชียบ หลวงพ่อ สงสัยคนป่วยคลุ้มคลั่งอีกแล้วสินะ แววตาของหมอโคอันตื่นตระหนก ส่วนผู้ใหญ่บ้านไม่พูดไม่จาเหมือนเดิม เสียงหัวเราะของซูกิโยะกับยูกิเอะยังดังมาจากที่ไหนสักแห่ง หลวงพ่อยนคิ้วอย่างไม่พอใจมาก พึมพำราวกับสำรอกคำพูด แม่พวกนั้นแย่เหลือเกิน แต่คนบ้าที่โกรธเกรี้ยวพอได้ยินเสียงนั้นก็พอกัน พอลูกแท้ๆ กำเวรอะไรก็ไม่รู้ เออ คุณคินดาอิจิ เรื่องบุหรี่เป็นยังไงบ้าง จ่าชิมิสุถาม เรื่องนั้นน่ะ คินดาอิจิกล่าวพลางดึงก้นบุหรี่สองห่อกับบุหรี่หกมวนออกมา เป็นพจนานุกรมเล่มเดียวกันจริงๆด้วย ดูสิครับ บุหรี่นี้ม้วนด้วยกระดาษหน้าดีใช่ไหม เพราะต่อด้วย ดำ ดำ ดัมมี่ ดำ ปรากฏว่าก้นบุหรี่ที่เก็บจากวัดก็มีคำว่า ดัมปิ้ง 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 เหมือนกัน ฉะนั้นไม่ว่าใครไปสูบไว้ก็ตาม ก้นบุหรี่ที่เก็บได้ที่วัดต้องเป็นส่วนหนึ่งในจำนวน ยี่สิบ มวนของคุณซานาเอะแน่ๆแล้ว จ่าชิมิสุรอยเท้านั้นว่ายังไงครับ จ่าชิมิสุนิวนาหนวดเครารุงรังอย่างลำบากใจ เออ คือมันแปลกนะสิ เป็นรอยเท้าเหมือนกันจริงๆนั่นแหละ ใช่ ถูกแล้ว มีรอยเท้าเดียวกับที่วัดอยู่จริงๆด้วย รอยเท้า หลวงพ่อขมวดคิ้วด้วยความสนเท่ห์ครับ ใช่แล้ว หลวงพ่อคงทราบนะครับว่าเมื่อกี้ผมกับจาชิมิสุได้ตรวจสอบรอยเท้าในวัด ปรากฏว่าสักครู่นี้ผมค้นพบรอยเท้าคล้ายกัน แต่แค่รอยเดียวนะครับ เหลืออยู่ใต้ทางเชื่อมอาคาร เลยให้จาชิมิสุตรวจดู ได้ยินเช่นนั้น ไม่ใช่แค่หลวงพ่อและหมอโคอันเท่านั้น แต่ขนาดผู้ใหญ่อารากิ ซึ่งปกติแทบไม่ค่อยเปลี่ยนสีหน้า ก็ทำตารุกโพงโดยไม่ตั้งใจ แล้ว แล้วมันเหมือนรอยเท้าที่วัดงั้นเหรอ จาชิมิสุพยักหน้าเก้ๆกังๆ ชายสวมคน อึ้งงันสบตากัน ในที่สุดหลวงพ่อโน้มตัวมาข้างหน้า แต่ว่านะ จ่าชิมิสุ ตกลงนั้นหมายความว่าอะไรฮึ คงไม่ใช่คนบ้าหลุดออกไป คินดาอิจิมองหน้าหลวงพ่อเรียวเนน ราวจะค้นหาบางอย่าง ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นใคร เมื่อคืนต้องมีคนออกจากบ้านนี้ขึ้นไปที่วัดแน่นอน หลวงพ่อ ผู้ใหญ่บ้าน และหมอโคอันมองหน้ากันอย่างเลื่อนลอยอีกครั้ง คุณคินดาอิจิ ลองไปแวะที่ป้อมหน่อยไหม ผมอยากปรึกษาคุณหลายเรื่อง จาชิมิสุเอ่ยปากชวนคินดาอิจิ หลังออกมาหน้าบ้านโดยทิ้งทั้งสามคนไว้ได้ไม่นาน ฝนปรอยปอยหยุดแล้ว แต่เมฆยังคล้อยต่ำ ทำท่าจะเทหยาดฝนลงมาอีกในไม่ช้า นั่นสินะ งั้นไปแวะหน่อยดีกว่า โทรศัพท์ยังใช้การไม่ได้หรือครับ ป้อมตำรวจตั้งอยู่ปลายเนินชายของหมู่บ้าน ตรงนั้นเป็นย่านคึกคักที่สุดในเกาะ มีทั้งที่ทำการหมู่บ้านและร้านตัดผมของเซโค พอสองคนเข้าไปในป้อมก็พบว่าข้างในเปิดไฟสว่าง โอ้ มืดจนต้องเปิดไฟแล้วหรือครับ เปล่า อากาศไม่ดี พระอาทิตย์เลยตกเร็วน่ะ ทาเนะ ทาเนะ มีแขกมา ภรรยาของจ่าชิมิสุชื่อคุณทาเนะ เป็นหญิงร่างเล็กท่าทีเป็นมิตร นิสัยดีเหมือนจ่าชิมิสุ แต่ดูเหมือนคุณทาเนะไม่อยู่ เพราะไม่มีเสียงตอบจากข้างใน เอ๊ะ ไม่อยู่หรือนี่ ไปไหนกันนะ จ่าชิมิสุงึมงำ พลางเคลื่อนตัวผ่านทางเดินแคบเข้าไปข้างใน สักพักหนึ่งก็เอะอะโวยวายว่า คุณคินดาอิจิ คุณคินดาอิจิ ช่วยมาทางนี้หน่อย ว่าไงนะ เกิดอะไรขึ้นครับ ทางเดินแคบมืดราวกับอุโมงค์ พอคลำทางผ่านไปได้ คินดาอิจิก็เห็นสวนกว้างราว สิบสาม ตารางเมตร อีกฟากของสวนมีอาคารขนาดเล็กแต่มั่นคง ตั้งอยู่หลังหนึ่ง ห้องขังนั่นเอง จ่าชิมิสุ จ่าชิมิสุ อยู่ไหนเหรอ ทางนี้ ทางนี้ เสียงของจ่าชิมิสุดังมาจากในห้องขัง คินดาอิจิเข้าไปในนั้นโดยไม่ตั้งใจ แล้วจู่ๆ ใครบางคนก็ผลักหลังเขาเต็มแรง คินดาอิจิถูกจู่โจม ทั้งที่ไม่ทันตั้งตัว จนซวนเซไปสองสามก้าว ทันใดนั้นประตูข้างหลังก็ปิดดังปัง พร้อมกับมีเสียงหัวเราะอย่างริงโลด เหลือแสนตามมา จะ จะ จ่าชิมิสุ ท ทำอะไรนะ เอาเถอะ น่าสงสารอยู่หรอกนะ แต่ผมอยากให้คุณทรมานอยู่ในนั้นสักพัก จนกว่าคนของกองบัญชาการจะมา จะ จะ จ่าชิมิสุ บ้าไปแล้วหรือ ทำไมถึงขังผม ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นลองถามตัวเองดูสิ ผมว่าคุณดูมีพิรุธ เป็นแค่คนเร่ร่อน แต่กลับมาเดินเพ่นพ่าน ลอกแลกราวกับนักสืบ พูดถึงก้นบุหรี่เอ่ย รอยเท้าเอ่ย มีแต่เรื่องที่ผมรับไม่ได้ทั้งนั้น นะ อีกไม่นานหรอก พอพรุ่งนี้โทรศัพท์ใช้ได้ คงมีคนจากกองบัญชาการมา ทนรอหน่อยแล้วกัน ผมเตรียมเครื่องนอนให้เป็นพิเศษด้วยนะ อีกเดี๋ยวก็จะยกข้าวมาให้ ไม่ปล่อยให้คุณอดตายหรอก อย่ากังวลไปเลย <laughs> จ่าชิมิสุหัวเราะอย่างอารมณ์ดี เหมือนได้ปลดเปลื้องสัมภาระลงจากบ่าในที่สุด ไม่ว่าคินดาอิจิจะพูดอย่างไรก็ไม่ยอมรับฟัง เดินหนีไปอีกทางหนึ่งทั้งอย่างนั้น บ้า บ้า จ่าชิมิสุบ้าที่สุด คุณเข้าใจผิดมหันต์ ผมไม่ใช่คนแบบนั้น ผม ผม แต่ถึงจะพูดอย่างไรคงไม่มีประโยชน์ เพราะจ่าชิมิสุปักใจเชื่อเสียแล้ว ว่าคินดาอิจิมีเรสนัย ที่สำคัญในเมื่อนายตำรวจไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ก็ป่วยการร้องแรกแหกกระเซอไป คินดาอิจิกระทืบเท้าเร่าๆด้วยความโกรธแค้น ใช้กำปั้นทุบประตู พรุษวาททุกคำที่รู้จัก แต่ในไม่ช้าก็รู้สึกขำตัวเองขึ้นมาทีละน้อย เขาชักสนุกกับความเข้าใจผิดแปลกประหลาดของจ่าชิมิสุ มันน่าขันขึ้นทุกขณะ จนท้ายที่สุดถึงกับหัวร่องอกก่องอนขิงอยู่ตรงนั้น ด้วยเหตุนี้ต่อมาไม่นานเมื่อคุณทาเนะนำอาหารเย็นมาให้ คินดาอิจิจึงอารมณ์ดีมาก ถึงขนาดคุณทาเนะกลับเป็นฝ่ายหวั่นเกรงอย่างบอกไม่ถูกเสียเอง พอกินข้าวเสร็จ คินดาอิจิปูที่นอน ซึ่งจ่าชิมิสุจัดหาให้เป็นพิเศษ ลงนอนเอกเขนก ความง่วง เพราะนอนไม่พอที่ทับถมตั้งแต่เมื่อคืนวาน ช่วยให้หลับปุ๋ยไปในทันที เขาจึงไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น จู่ๆคินดาอิจิลืมตาตื่นอีกทีเมื่อได้ยินโทรศัพท์แผดเสียงดังสนั่น อ๋อโทรศัพท์ใช้ได้แล้วคินดาอิจิยกศีรษะขึ้นอย่างรวดเร็วแสงอาทิตย์เจิดจ้าสาดส่องเป็นประกายจากหน้าต่างรุ่งเช้าแล้วและเป็นวันอากาศดีด้วยคินดาอิจิยืดแขนขาอย่างเฉื่อยชาอาปากหาวเต็มที่แต่พลันฉุกคิดขึ้นได้จึงเงี่ยหูฟังโทรศัพท์ดูเหมือนคนที่พูดรัวอยู่คือจาชิมิสุแต่คินดาอิจิจับความไม่ได้ว่าพูดอะไรในที่สุดพอการสนทนาจบลงเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเป็นจังหวะใกล้เข้ามาไม่นานนักจ่าชิมิสุโผล่หน้าที่อีกด้านหนึ่งของช่องสังเกตการณ์ ฮ่าฮ่าฮ่าจ่าชิมิสุใจร้ายจังใจร้ายจังลอบแทงข้างหลังแบบนี้ขี้โกงนะครับจ่าชิมิสุทำหน้าปัญญากเพ่งพินิจท่าทีของคินดาอิจิราวจะยังเชิงก่อนแซงกระแอมในที่สุด คุณคินดาอิจิเมื่อคืนคุณไม่ได้หนีออกไปจากที่นี่นะ ผมหนีออกจากที่นี่เหรอ <laughs> อย่าล้อเล่นนะก็คุณใส่กรอนอย่างแน่นหนาเองไม่ใช่หรือผมไม่ใช่นินจานะครับแต่ทันใดนั้นคินดาอิจิหยุดพูดกระทันหันจ้องหน้าจ่าชิมิสุซ้ำนายตำรวจหน้าตาซีดเซียวมากหนวดเครายังรุงรังเช่นเดิมทว่าดวงตาลึกโหลแดงก่ำบอกให้รู้ว่าเขาไม่ได้นอนทั้งคืน จะจะจะจาชิมิสุเกิดเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วหรือ จาชิมิสุทำหน้าเบเหมือนจะร้องไห้ขึ้นมาทันควันก่อนมีเสียงไขกุญแจดังตามมาติดๆคุณคินดาอิจิผมอาจทำเรื่องไม่ดีกับคุณไปบางทีอาจเข้าใจผิดแบบไร้สาระก็ได้ จาชิมิสุ เรื่องนั้นช่างมันเถอะตกลงมีอะไรกันเกิดเรื่องอะไรเหรอ ช่วยมาด้วยกันหน่อยแล้วคุณจะรู้ ทั้งสองออกจากป้อมตรงไปทางบ้านคิโตเล็กดูจากสีหน้าผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาขนาดคินดาอิจิยังรู้ว่าเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นอีกแล้วดังได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ว่าเมื่อปีนขึ้นเนินหน้าบ้านคิโตเล็กจะพบที่ราบหันหน้าออกทะเลที่เรียกกันว่าลานจมูกของเทนงูครั้งหนึ่งจ่าชิมิสุเคยใช้กล้องส่องทางไกลเฝ้าระวังโจรสลัดอยู่ที่นั่นคินดาอิจิเห็นคนจำนวนมากจับกลุ่มเหนือโขดหินบนลานนั้นหลวงพ่อเรียวเนนผู้ใหญ่อารากิและหมอโคอันต่างอยู่กันพร้อมหน้าหมอโคอันมีแถบผ้าห้อยแขนซ้ายคล้องไว้กับคอโดยไม่รู้สาเหตุซานาเอะคุณคาสุทาเกโซและพระเรียวตะกุก็อยู่ด้วยคุณชิโอยืนห่างออกไปเล็กน้อยใกล้กับอุกาอิส่วนผู้ยืนขั้นกลางระหว่างคุณชิโอกับอุกาอิเป็นคนที่คินดาอิจิเพิ่งเคยเห็นซึ่งน่าจะเป็นคุณกิเฮ เขารูปร่างอ้วนเตี้ยมีผมงอกประปราย คิ้วขาวโพลนดกหนาบนใบหน้าเกรียมแดด ให้ความรู้สึกดื้อรั้นแรงน้ำใจ แต่ทำไมคนเหล่านั้นถึงนิ่งอึ้งไป พวกเขาจ้องดูอะไรกัน คินดาอิจิปีนขึ้นไปถึงลานจมูกเทนงูจนได้ ทันใดนั้นเขายืนแข็งทื่อไปโดยไม่รู้ตัว ระฆังใบใหญ่คว่ำอยู่กลางฝูงชนซึ่งเรียงรายรอบเป็นรูปขึ้นวงกลม ระฆังของวัดเซงโคที่ถูกส่งกลับคืนมานั่นเอง มันถูกหามมาวางที่นี่ระหว่างทางลำเลียงสู่วัด ที่จริงแล้วขนผ่านหน้าบ้านคิโตใหญ่จะใกล้กว่า แต่เส้นทางดังกล่าวสูงชันกว่าเนินลูกนี้ คินดาอิจิเห็นสิ่งน่าสะพรึงกลัวยิ่งโผล่จากใต้ระฆัง มันคือแขนเสื้อกิโมโน คุณยูกิเอะ แขนเสื้อกิโมโนของคุณยูกิเอะน่ะ จาชิมิสุซับเหงื่อพลางกระซิบ ถ้างั้น ถ้างั้น คุณยูกิเอะอยู่ใต้ระฆังเหรอ ไม่มีใครตอบคำถาม ทุกคนทำหน้าเหมือนถูกกดดันอย่างหนัก ภายใต้ความเงียบ หนักอึ้งหน้าหวาดผวา ดวงอาทิตย์ทอแสงเป็นประกายระยิบระยับ ทะเลมีคลื่นลมสงบ สายลมโชยมา ลูบไหลใบหน้าทั้งคณะแผ่วเบา ถึงกระนั้น คินดาอิจิรู้สึกมีเหงื่อเหนียว หนึบพรั่งพรูทั่วร่าง ทำให้ตัวสั่นเทาโดยไม่ได้ตั้งใจ และตอนนั้นหลวงพ่อเรียวเนนพึมพำด้วยเสียงเหมือนจะสั่งให้ทุกคนทำใจ แน่นอนมันคือบทไฮกุของชอบของหลวงพ่อ โอ้ น่าเวทนา จิ้งหรีดกรีดปีกใต้เสื้อเกราะ ขุนพลผู้พ่ายศึก